จริงๆแล้วนะคะการเก็บเงินเพื่อการเกษียณนะคะสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบค่ะท่านอาจจะเลือกนะคะออมเงินอาจจะเลือกลงทุนนะคะหรือว่าอาจจะเลือกนะคะการออมนะคะผ่านของตัวประกันค่ะสำหรับดิฉันเองนะคะในเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ยประกันชีวิตเข้ามาช่วยอย่างเยอะมากเลยค่ะเพราะว่ามีสโลแกนส่วนตัวนะคะว่าคนเรานะคะก็อยากให้เกษียณสุขสุขภาพดีและมีมรดกค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็ต้องบอกว่านอกจากเก็บเงินเพื่อการเกษียณนะคะประกันชีวิตยังช่วยในเรื่องของสุขภาพซึ่งเราเนี่ยหลังจากที่เราเกษียณแล้วสวัสดิการที่เคยมีจากบริษัทค่ะหรือว่าสิทธิของประกันสังคมนั้นหมดไปนะคะอันนี้ก็สามารถวางแผนสร้างความคุ้มครองนะคะเก็บเงินนะคะเป็นตัวของสุขภาพนะคะที่เราจะมีค่ารักษาพยาบาลช่วยในตอนที่เราออกจากงานแล้วค่ะส่วนในก้อนหนึ่งค่ะก็คือการสร้างมรดกค่ะเพราะว่าเชื่อว่าหลายท่านนะคะก็มีคนที่เราห่วงคนที่เรารักไม่ว่ายังคงดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลบุตรหลานต่อไปนะคะประกันชีวิตจึงเป็นตัวช่วยค่ะที่สามารถวางแผนมรดกนะคะส่งต่อความรักส่งต่อมอบในเรื่องของความมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเราได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ